เพลงกล่อมเด็กที่แสนอันตราย
ขอโทษนะคุณลีโอ
นั่นทำให้ฉันกลัวนะ ฉันคิดว่าฉันจะเป็นลมไปแล้ว เอ๊ะเอ๊ะ อ๋อ <laughs> ฟองมอนสเตอร์4ช้อนเต็มเพิ่มตัวอักษร C จากการกล5ตัวจากนั้นก็ฟองจากจมูก3ฟอง ฉันดร.ลีโอผู้อัจฉริยะจะสร้างความวุ่นวายครั้งใหญ่ให้กับหมู่บ้านด้วยสิ่งประดิษฐ์อันยิ่งใหญ่ของฉันโอเรโอเรโอ
แซคอาหารเช้าพร้อมแล้ว แซคลูกตื่นหรือยัง โอ้ โอ้ไม่นะ นี่มันช่างยุ่งเหยิงจริงๆแซคถึงเวลาลุกขึ้นแล้วลูกรู้ไหมว่ากี่โมงแล้ว
งอม
อะไรเนี่ยทอมเหรอ
มาไม่ ขออีกคำเดียว
เดี๋ยวก่อนนะแล้วแซคอยู่ไหนล่ะ อ๋อ
ไม่นะนั่นมันคำของฉัน
เอาตรงๆนะคุณสองคนนอนเล่นด้วยกันทั้งคืนเลยเหรอ
โอ้ที่รักวันเสาร์ไม่ต้องไปโรงเรียนดังนั้นขอนอนอีกสักหน่อยก็โอเคนะ
นี่มันข้อแก้ตัวอะไรเนี่ยเด็กๆต้องเข้านอนเร็วและตื่นเช้าเพื่อสุขภาพที่ดี <coughs> ยังไงก็ตามทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนที่คุณจะลงมารับประทานอาหารเช้าเข้าใจไหม
ครับ
มาลองโดนัทอบสดใหม่แสนอร่อยของเรากันครับของดีและกำลังอุ่นๆมาลองโดนัทของเราสิครับ
ก๊อกนี่มันดีจริงๆ
คุณครับคุณไม่ควรทำแบบนั้นจริงๆ เฮ้ย
อร่อยงำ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 
คุณไม่สามารถกินต่อไปได้ คุณต้องจ่ายเงินสำหรับพวกมันถ้าคุณไม่หยุดฉันจะแจ้งตำรวจนะ
จงนอนหลับฝัน
อ๋อ พุทโธทำไมจู่ๆฉันถึงง่วงล่ะ
ทุ่งหญ้า
เห็นไหม นี่คือสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉันปีศาจง่วงนอน ใครก็ตามที่ได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็กของเขาก็จะหลับไปทันทีโดยไม่มีข้อยกเว้น แน่นอนว่ายกเว้นฉันกับที่อุดหูของฉัน ให้ทั้งหมู่บ้านหลับไหล ปีศาจง่วงนอน เจ้าไก่อ้วน เตรียมตัวไปกันได้เลย ฮะ นายไม่ใช่คนที่ควรจะหลับนะ ตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฮะ
ฮะ ฮะ เย้
เฮ้ ฮะโอ้อืม
เยอะ
เฮ้พ่อครับเกิดอะไรขึ้น
มีบางอย่างเกิดขึ้นในหมู่บ้าน
พุทโธทุกคนหลับหมดเลย
เฮ้ยนั่นด็อกเตอร์ลีโอนี่
เกิดเรื่องร้ายแรงแล้วรีบเลยซุปเปอร์ซีเตรียมตัวให้พร้อม
ซุปเปอร์งามงาม power เราคือซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์ซี พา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  power เซ ทุกๆเวลาคนได้ปรากฏตัว แค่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 จะพาเราคือซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์ซี บินให้สูงสูงไปบนท้องฟ้า ซุปเปอร์งามงาม power เราคือ the super Z
เพลงกล่อมเด็กและราตรีสวัสดิ์ด้วยดอกกุหลาบ ด้วยดอกลิลลี่ที่แพร่กระจายอยู่ จึงเป็นเตียงเล็กๆของทารก
<laughs> นี่มันสนุกมากเลย ฉันจะแกล้งพวกมันทั้งหมดที่ไหนต่อดีนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
โอ้
ด็อกเตอร์ลีโอ หยุดทำสิ่งเลวร้ายเดี๋ยวนี้ทั้งหมู่บ้านเสียหายหมดแล้ว
โอ้ Power Sack นายมาทันเวลาพอดี เจ้าไก่อ้วนโจมตี
นั่นมันง่ายมาก ฮะ ฮะ ทำไมฉันถึงง่วงนอนขนาดนี้ ฉัน หลับไม่ได้
Power Sack Power Sack ลุกขึ้นมา Power Sack
<laughs> ในที่สุดฉันก็เอาชนะ Power Sack ได้ฉันเป็นอัจฉริยะจริงๆโอเร็วเร็ว
นี่ดูไม่ดีเลยจริงๆอ่ะ มาปลุก Power Sack ด้วยพลังสุดแซ่บกันเถอะ
เพื่อปลุกสมองที่ง่วงนอนเราต้องการปาปริก้าผสานวิตามินซีจากปาปริก้าไขมันไม่อิ่มตัวจากน้ำมันมะกอกและแร่ธาตุจากเกลือ โหยยอด ปาปริก้า2 ลูกเต็มไปด้วยพลังแสงอาทิตย์ ฮะน้ำมันมะกอก90 มิลลิลิตรโหยยะเกลือธรรมชาติเล็กน้อย คลุกเคล้าให้เข้ากันในชามซุปเปอร์แซ่บโรยผงสุดแซ่บรสหวานที่ทำเองที่บ้าน นี่คือสลัด bell pepper สุดแซ่บ
พลังสุดแซ่บ เอาละ
ไม่มีอีกแล้วไม่ปีศาจง่วงนอนร้องเพลงให้พวกนั้นอีกแต่ด้วยความรู้สึกที่มากกว่าเดิม
จงนอนหลับฝันเถอะคน
พลังสุดแซ่บเพลงกล่อมเด็กของคุณไม่สามารถเข้าถึงฉันได้อีกต่อไป
เอาละงั้นทุกคนโจมตี เฮ้ย นายทำให้ดีกว่านี้ไม่ได้เหรอ
ไปนอนซะ
อ๋ออะไรนะที่อุดหูของฉัน
นอนไปนอนเดี๋ยวนี้ นอนเดี๋ยวนี้
โอ้ไม่นะหยุดเพลงกล่อมเด็กเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
Power Sack ฉันจะจัดการนาย
เพลงกล่อมเด็กราตรีสวัสดิ์ด้วยดอกกุหลาบ
อ๋ออ๋อ
เยี่ยมเลย
แซคได้เวลาเตรียมตัวเข้านอนแล้ว หวังว่าคงไม่คิดจะนอนดึกอีกนะโอ้พระเจ้า <laughs> ฝันดีนะแซค